เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ นพค สามสิบหก สนพสาม นทพ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีวางผ่านพุ่ม ถวายราชสักการะ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บกทท โดย นพค สามสิบหก สนภสาม นทพ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีวางผ่านพุ่ม ถวายราชสักการะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี เพื่อเทิดพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีนายอำเภอสบเมย เป็นประธานค่ะ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ร่วมในพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนสบเมยวิทยาคม อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ทรงครองราชย์ พระองค์ทรงมีความรักความห่วงใยแก่ประชาชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทรงมีพระราชจริยวัตรอันงดงาม เป็นที่ประจักษ์และพระปรีชาสามารถสมบูรณ์ พร้อมแห่งขัตติยะ ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทำนุบำรุงปกครองบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเป็นอเนกประการต่อประเทศชาติ และยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้อยู่ในใจไทยตลอดกาล นิว24 สถานีประชาชน ทศพลบุญยพัฒน์ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน